House of Cars Phuket สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถคันนี้นะครับ เป็นรถ Hyundai Grand Starex VIP นะครับ 2.5 ครับ เกียร์ออโต้นะครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ ผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่ 13,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันนะครับผม
สำหรับของแต่งที่มากับรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นครอบไฟโครเมียมนะครับ คู่หน้าและคู่หลังนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ รับกับโลโก้และกระจังหน้าสีโครเมียมเช่นกันครับ ในส่วนของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ ปัดเงานะครับ สวยงามครับ ตัดกับสีรถสีขาวนะครับ ทางด้านสเกิร์ตของรถคันนี้นะครับ ชายล่างนะครับ ก็จะตัดเป็นสีดำนะครับ ดูเป็น two-tone นะครับ เพิ่มมิติมากขึ้นครับ
ครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ออกแบบมานะครับสำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวใหญ่นะครับ สามารถจะเดินทางไกลได้สะดวกสบายนะครับ ที่นั่งก็จะเป็น VIP นั่งสบายนะครับ นี่สาธิตนั่งให้ดูนะครับ เบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ นั่งสบายมากครับคันนี้ สำหรับเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็จอเล่นนะครับ ก็จะมีมาจากตรงกลางตรงนี้เลย ผู้โดยสารนะครับก็สามารถนั่งพักผ่อนนะครับ ดูทีวีไปด้วยนะครับ สบายๆครับ ครับก็เรียกได้ว่า VIP จริงๆนะครับคันนี้สำหรับ Hyundai Grand Starex VIP คันนี้นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ
ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับ ก็ปรับใช้งานง่ายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะครับ สามารถปรับได้เพียงปุ่มกดนะครับ ด้านหลังก็จะมีปุ่ม control แอร์นะครับ เพื่อความเย็นสบายทั่วถึงห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ เป็นของ JBL นะครับ ลำโพงก็ให้เสียงที่คมชัดนะครับ คุณภาพดีแน่นอนครับผม พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ระบบเกียร์ออโตเมติกนะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ มีช่องเก็บของและช่องเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ คอนโซลลายไม้นะครับ ตัดกับเบาะสีครีมสวยงามครับ ข้างบนก็จะเป็นช่องเก็บแว่นนะครับ ไฟเพดานนะครับ ให้แสงสี warm light นะครับ เบาะตรงกลางนะครับ พับออกมาเป็นที่วางแก้วได้นะครับ สำหรับใครลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ รถตู้ VIP คันนี้เหมาะสำหรับทุกครอบครัวแน่นอนครับผม House of Car สวัสดีครับ